ผมมีเงินตอนนั้นน่ะก็เป็นร้อยล้านแล้วนะถึงซื้อตึกซื้ออะไรแล้วผมซื้อผมซื้อเงินสดคือผมค่อยๆซื้อไงเก็บเงินจากฟาร์มปลาเก็บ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 แล้วก็เฮ้ยเงินไม่พอกูไม่ซื้ออ่าเงินพอกูซื้อและส่วนใหญ่อะพี่มันจะมีสองอย่างเวลาพี่ทำอพาร์ตเมนต์หนึ่งพี่ไปเทคโอเวอร์เขาพวกที่เขาผ่อนแบงค์ที่เขากู้แบงค์เยอะๆแล้วเขาผ่อนไม่ไหวอะเพราะบางคนมันกู้สัดส่วนมันครึ่งครึ่งใช่ไหมครึ่งครึ่งเนี่ยคนส่วนใหญ่จะชอบคิดว่าเฮ้ยผ่อนไหวเก็บค่าเช่ามาผ่อนแบงค์แต่ว่ามันคิดจากอัตราเต็มไงร้อยเปอร์เซ็นต์ของผู้เช่าแต่ถ้าเกิดว่าอัตราพี่ยุบลงมาเหลือแปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบถ้าบอกว่ามึงต้องควักเนื้อหรือแม่งผ่อนแบงค์หมดมึงไม่เหลือเงินใช้เลยเดือนนั้นมันอยู่ไม่ได้ผมก็ไปซื้อตึกมันคือมันมีสองอย่างพี่ซื้อตึกของคนที่ไม่ไหวกับพี่ไปซื้อที่แล้วสร้างเองซื้อที่แล้วสร้างเองเนี่ยพี่รอสิบแปดเดือน
กว่าจะสร้างเสร็จ
กว่าจะสร้างเสร็จแล้วพี่ต้อง operate หาคนมาเช่าสรุปเนี่ยพี่ต้องรอประมาณยี่สิบเดือนแล้วเงินพี่แม่งจมยี่สิบเดือนอะแต่ถ้าพี่ไปซื้อตึกของคนที่เขาแบบผ่อนไม่ไหวเงี้ยเดือนหน้าค่าเช่าเป็นของพี่แล้วพี่ไม่ต้องรอยี่สิบเดือนพี่ได้ก่อนเขาสองปีนะผมก็ทำอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งมันมีหลายตึกแล้วมัน operate ไม่ไหวอะต้องมาคอยวิ่งเข้าตึกนั้นตึกนี้เออคือพี่ต้องคิดว่าพี่เก็บเงินมาเดือนละหนึ่งแสนพี่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าแม่บ้านจ่ายค่าเด็กที่คอยทำบัญชีเก็บเงินจากหนึ่งแสนเนี่ยพี่จะเหลือจริงๆเนี่ยประมาณ
คอยดูนู่นนี่อืม
ห้าหก หมื่นจริงๆแล้วยิวมันอยู่ที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ บางที่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปถามพ่อพ่อบอกว่าไอ้มึงก็ไปดูพวกหุ้นปันผลดีๆดิหุ้นปันผลดีๆปีหนึ่งก็ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมึงไม่ต้องไปทำ operate อะไรวุ่นวายมึงไปซื้อหุ้นมันทุก quarter มันจ่ายเงินให้มึง
ขายได้ด้วย
ขายได้ด้วยมี liquidity ไงอพาร์ตเมนต์นี่แม่งไม่มีเลยนะพี่ผมมีอยู่หลายตึกอะกว่าจะขายหมดเอาเงินมาลงพอร์ตหุ้นเนี่ยแม่งขายอยู่สามปีนะต่อแล้วต่ออีกติแล้วติอีกไอ้สีก็เก่าทางเดินเล็กใบอนุญาตยังไงบันไดหนีไฟมีกี่อันเย็ดแม่งหูยถ้าไปหาเออ
ความคล่องมันน้อยกว่า
เออความคล่องมันน้อยแต่มันก็มีข้อดีพี่ขายช้าพี่ก็เก็บเงินทุกเดือนเพราะนั้นพี่ไม่แคร์แต่คือเราแค่อยากโยกไปทำอย่างอื่นมันก็เลยเป็นที่มาจากอสังหามาทำหุ้นแล้วผมก็เนี่ยขายไปอ่ะหลายตึกอ่ะก็ได้มาหลายร้อยก็ลงหุ้นจากนั้นมาก็คือลงหุ้นมาตลอดเนี่ยเก็บหุ้นมาเนี่ยก็สิบห้าปี